คอนเซปต์ของ Author of the Past ก่อนว่ามันมีที่ไปที่มา
ครับก็คือมันมาจากการตั้งคำถามเกี่ยวกับว่าเราคือผลผลิตของอะไร มนุษย์เกิด มนุษย์มีนิสัยอย่างนี้เกิดขึ้นมาจากอะไรหรือว่า ทำไมคนนี้ถึงเป็นฆาตกรหรือทำไมคนนี้ถึงเป็นคนดีทำไมคนนี้ถึงเป็นพระทำไมคนนี้ถึงมีความเชื่อแบบนี้ ไอ้ตรงเนี้ยคือผมให้ความสำคัญกับความเชื่อ ทางตัวตนและความกลัวเป็นหลักครับในงานชุดนี้ก็คือเหมือนผมตั้งคำถามกับความทรงจำที่มัน และประสบการณ์ที่มันเกาะเกี่ยวกันทำให้เกิดเป็นตัวตนขึ้นมา ครับตรงนี้ก็จะมาค้นหาว่าแล้วไอ้ตรงเนี้ยที่เราเชื่อที่เราเคยเชื่อที่เราเคยเป็นมันเป็นความจริงแท้แค่ไหน คือผมพยายามจะ นำความจริงเข้ามาเกาะเกี่ยวความที่มัน ไม่จริงนะเป็นความทรงจำหรือว่าเป็นประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านไปคือมันเหมือนกับ ในตัวงานเนี้ยชุดเนี้ยผมพยายามจะทำให้มันเป็นแฟกต์แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะไม่มีสิ่งนี้อยู่เพราะว่าโดยบริบทของภาพวาดเนี่ยมันจะไม่มีความจริงอยู่ ในเชิงจิตรกรรมอยู่แล้ว คือแรงบันดาลใจก็ ส่วนใหญ่จะมาจาก การตั้งคำถามง่ายๆกับชีวิตนะ บางทีเรานั่งรถเมล์ไปเราก็ดูคนรอบตัวอะไรเงี้ยบางทีตรงนี้มันได้มากกว่าที่เราจะ นั่งอยู่กับบ้านแล้วคิดเองเออเองเนี่ย บางทีเราเห็นคนรอบตัวเห็นชีวิตคนอื่นเห็นคนอื่นเขายากลำบาก ผมคิดว่ามันเป็นการที่แบบ ย้อนกลับไป ชีวิตจริงๆว่าเราคืออะไรเรา เคยคุยกับตัวเองไหมตั้งคำถามกับตัวเองไหม ความทุกข์เราเป็นความทุกข์ที่ ยิ่งใหญ่จริงเหรอ บางคนอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะทุกข์กว่าเราเราก็มา ตั้งคำถามตัวเองก่อนว่า แล้วเราจะเดินไปทางไหนชีวิตเราจะต้องการอะไรเราคือผลผลิตของอะไรไอ้ตรงนี้มันคือพื้นฐานของผมที่ทำงานชิ้นนี้ขึ้นมา คือผมจะได้ แรงบันดาลใจมาจากการอ่านมากกว่า จะไม่ค่อยดูงานแล้วจะได้เท่าไหร่แต่ผมจะได้จากการอ่านทฤษฎีพวกตะวันตกอะไรเงี้ยฮะ ทฤษฎีพวกปรัชญาตะวันตกหรือว่าพวก เกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรเงี้ยผมก็สนใจอยู่ ตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่ดีในการที่จะเริ่มทำศิลปะเพราะว่าทำศิลปะมัน ในยุคสมัยนี้มันจะ คิดเองเออเองไม่ได้อะนั่งเทียนเขียนไม่ได้มันจะต้องค้นหาข้อมูล ที่มันมี อยู่รอบตัว อาจจะไปค้นหาจากหนังสือคนรอบตัวหรืออะไรก็ตามตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะทำงานศิลปะมากกว่าที่จะใช้อารมณ์อย่างเดียว ที่จริงก็คือค้นหาจากตัวเองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มันง่ายที่สุดละเพราะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายมากกว่าที่เราจะไปค้นหาจากคนอื่นเพราะว่าตัวเองเราก็คุยกับตัวเองนั่นแหละแล้ว มันก็เลยเป็นการ จุดเริ่มต้นที่ตั้งคำถามตัวเองก่อนว่าความทรงจำเนี่ย ของผมเนี่ยมัน มีความจริงแค่ไหนมันเป็นแฟกต์หรือเปล่า ซึ่งมัน ความทรงจำผมคิดว่ามันไม่มีความจริงอยู่ ความทรงจำมันก็เหมือนกับดินน้ำมันนะฮะที่มัน สามารถจะบิดไปยังไงก็ได้ คือมันเป็นอดีตที่จบไปแล้ว คือ สีดำที่เห็นในงานเนี่ยพยายามจะให้มัน เป็นนามธรรมที่สุดฮะไม่ได้ระบุว่ามันจะต้องเป็นรูปธรรมในเชิงของเป็นหมึกเป็นเลือดหรือเป็นอะไรก็ตาม คือผมพยายามจะทำให้มันเป็น นามธรรมในรูปธรรมครับคือผมคิดว่าสีดำเนี่ยมันสื่ออะไรได้หลายๆอย่าง ในเชิงภาษาของภาพครับสีดำนี่มันคือที่ผมสนใจเนี่ยเพราะว่าสีดำมันไม่สามารถที่จะดำได้อีก สีดำที่ผมใช้นะไม่สามารถที่จะดำได้อีกไม่สามารถที่จะ มืดมนได้อีกไม่สามารถที่สกปรกได้อีก มันเหมือนเป็นอะไรที่มันล้างยากล้างออกยาก
ครับ
เหมือนเป็นอะไรที่มันเป็นเกาะเกี่ยวความเศร้าความทุกข์ความทรงจำ เนี่ยครับคือผมจะแทนอะไรที่มันเป็น ตรงนี้เข้าไป ที่จริงงานทั้งหมดทั้งทุกชุดเนี้ยมันจะเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน บางคนอาจจะดูแล้วมันเป็นคนละชุดกันหรือว่าบางคนอาจจะแบบ มันต้องดูทั้งหมดอะไรอย่างนี้แต่โดยที่ผมพยายามทำให้เป็นก็คือพยายามทำให้คล้ายๆเป็น storyboard ทุกชิ้นเป็น storyboard ที่เล่าเรื่องเดียวกันแต่มันต่อเนื่องกัน ไม่ได้จะยึดติดว่ารูปแบบสมมุติผมเขียนชามเขียนจานอย่างนี้ ผมไม่ได้ยึดติดว่าผมจะต้องเขียนจานทั้ง13ชิ้น ผมอาจจะมีการเล่าเรื่องที่มันแตกต่างออกไปแต่ คอนเซ็ปต์ยังเป็นแกนเดิมอยู่แกนแท้ของมันก็ยังอยู่ก็คือเรื่องการตั้งคำถามความทรงจำและ ความเชื่อของตัวเองอย่างชิ้นข้างหลังเนี่ยฮะก็จะเป็นรูปบุคคลใกล้ตัวของผมเอง คือผมพยายามจะ อย่างที่บอกไปผมพยายามจะนำความจริง ทาง ประสบการณ์ที่ผมเชื่อหรือว่าความทรงจำที่ผมเชื่อ มารวมกับ ภาษาทางจิตรกรรมที่มันไม่ใช่ความจริงฮะมารวมกัน ครับก็คือมันก็คือเป็นการตั้งคำถามกับ บุคคลใกล้ๆตัวด้วยแล้วก็เป็นมันก็พอตั้งคำถามกับบุคคลใกล้ตัวมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเองว่า ความจริงของตัวเองเนี่ยมันคืออะไร ผมคิดว่านะไอ้ความสุขเนี่ยมันมาเร็วไปเร็วนะมันไม่ได้ให้อะไรกับเรานะความทุกข์คือผมให้ความสำคัญกับความทุกข์คือความทุกข์เนี่ยมันจะสอนเรามันจะให้บทเรียนกับเรา คือผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคนเราอยู่จุดที่ต่ำที่สุดมันจะพบกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ มันจะให้อะไรกับเราตลอด ก็ ที่จริงงานบางชิ้นก็จะสื่อไปในทางนั้นอยู่ คือตอนแรกผมคาดหวังกับตัวเองก่อนระหว่างที่ทำว่า เราควรจะต้องทำนะเราควรจะวางชีวิตไว้อย่างนี้วางลำดับปฏิทินของตัวเองไว้อย่างนี้ว่า เราควรจะชนะตัวเองก่อนเวลาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เพราะว่าในการที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย บางทีมันก็จะมีสิ่งรอบข้างที่มาลบเร้าเราให้แบบ ให้เราพยายามท้อให้พยายามเลิกหรือว่าอาจจะเป็นกำลังใจหรือว่าอะไรก็ตามแต่ผมคิดว่า มันไม่มีใคร จะมาประณามเราได้นอกจากตัวเองนะ เพราะว่า สิ่งนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราคิดว่าเราเกิดมาแล้วเราทำอะไรหรือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไร สิ่งที่คาดหวังสำหรับคนดู ผมคิดว่า มัน คนดูต้องหาคำตอบด้วยตัวเองอะ ตอนวันเปิดมันมีฝรั่งมาคนหนึ่งเขามาพูดกับผมอะเขาบอกเขามาถามงานก่อน ถามว่าเขาแบบประมาณว่าชอบงานผมสักพักเขาก็ร้องไห้ พอดูงานผมเขาบอกว่า เนี่ยเขาคิดถึงแม่มากคิดถึงแม่แบบแล้วเขาก็ร้องไห้ คือไอ้ตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยคือผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่าเราขายงานได้ทั้งหมดหรือว่า ระบบอะไรมากกว่าชื่อเสียงที่เราจะได้มาไอ้ตรงนี้มัน คือเขาได้อะไรจากงานผมผมว่ามันโอเคแล้วครับเขาไม่ต้องซื้ออะไรจากผมไปก็ได้ ก็ ส่วนใหญ่ก็โอเคผมพอใจนะในเรื่อง feedback หรือว่าคนมาดูงานหรือ อย่าง คนรอบตัวที่แบบมาพูดกับผมหรืออะไรเงี้ย ผมคิดว่าก็พอใจในระดับหนึ่งนะฮะเพราะงานศิลปะเนี่ยมันก็ ที่จริงมันก็ สำคัญกับผมนะอยู่กับผมมาตลอด แต่ก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรเพราะว่าผมทำมันออกมาแล้วครับ